ไปพบกับ ซีรีส์ 4ซ่าป่วนเมืองตอนที่2ซีซั่นที่1ตอน ฟองสบู่ทั่วเมือง เอ๊ะ ทำไมมีแต่ฟองสบู่เต็มไปหมดเลยเนี่ยนั่นก็ฟองสบู่นั่นก็ฟองสบู่ อ้า เอ๊ะ ทำไมมีแต่ฟองสบู่เต็มไปหมดเลย อ้าฟองสบู่ฉันแพ้ฟองสบู่นะไปดีกว่า อะไรเนี่ยฟองสบู่เหรอ ฟองสบู่มันน่ากลัวมากเลยนะทุกคน พวกเราไม่ชอบมันเลยฟองสบู่ เอ๊ะฟองสบู่งั้นเหรอไปดีกว่าไม่อยู่แล้ว เมืองนี้มีแต่ฟองสบู่แล้วเราจะอยู่ยังไงเนี่ย นะทุกคน นี่เรนเดียร์ ป้าพี่สโน ใช่แล้วใช่แล้ว ใช่แล้ว เราไปหาที่อยู่อาศัยอื่นไหม โอ้ยอยู่เนี่ยดีแล้ว นี่เชื่อไหมที่นี่เนี่ยเนาะ มันดีมากเลยนะ ใช่มันดีมากมันดีกว่าเมืองอื่นอีก เมือง Adventure Reindeer and Santa and Snow แล้วก็กินทีนี่นะ มันดีมากเลย งั้นเราจบคลิปเลยดีกว่านะบ๊ายบาย